น้ำซุปของเราเป็นน้ำซุปกระดูกหมูเข้มข้นเนาะตัวเส้นเนี่ยเราเป็นเส้นสดทำใหม่ทุกวันจะเป็นเส้นสไตล์ฮากาตะกินกับน้ำซุปร้อนๆเนี่ยพอกัดไปปุ๊บเนี่ยมันจะสู้กับฟันเลยไข่ดองฮาจิทามะต้องดองอย่างน้อย2วันหมูชาชูเนี่ยเราจะต้องหมักกับน้ำซอสก่อนประมาณ 2-3 วันแล้วค่อยมาสไลด์ก่อนที่จะเสิร์ฟต้อง burn ไฟด้วยมันจะได้มีกลิ่นของตัว smoke นิดหนึ่งสั่งตามพี่ถ้าไม่ดีไม่มีทาง ชื่อบอลนะครับเป็นเจ้าของร้านเอบิสึราเมงสาขาเมืองเอกครับสาขาเมืองเอกเปิดมาได้ย่างเดือนที่ 7 แล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบรนด์แฟรนไชส์ก็ประมาณปีกว่าๆแล้วครับเอบิสึราเมงเนี่ยเป็นร้านราเมงของคนไทยที่ปรับสูตรให้เข้ากับปากของคนไทยทุกคนสามารถที่จะทานราเมนที่ดีในราคาที่ยุติธรรมได้ครับราเมนเนาะมันจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆก็คือจะมีน้ำซุปแล้วก็จะมีเส้นแล้วก็จะมีพวกหมูไข่น้ำซุปของเราเป็นน้ำซุปกระดูกหมูเข้มข้นเนาะแล้วก็ตัวเส้นเนี่ยเราเป็นเส้นสดทำใหม่ทุกวันจะเป็นเส้นสไตล์ฮากาตะลักษณะก็คือมันจะเป็นเส้นค่อนข้างเล็กกินกับน้ำซุปร้อนๆเนี่ยพอกัดไปปุ๊บเนี่ยมันจะสู้กับฟันเลยกลมกล่อมตัวไข่มันจะเป็นไข่ดองฮาจิทามะซึ่งกว่าจะได้ไข่มาเนี่ยต้องดองอย่างน้อย2วันหมูชาชูเนี่ยเราจะต้องหมักกับน้ำซอสก่อนประมาณ 2-3 วันแล้วค่อยมาสไลด์ก่อนที่จะเสิร์ฟต้อง burn ไฟด้วยมันจะได้มีกลิ่นของตัว smoke นิดหนึ่งขับผ่านนี้ต้องหันมองแน่นอนว่าจริงๆแล้วตัวยาไตก็คือจะเป็นเพิงลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับลูกค้าก็สามารถทานที่หน้าบาร์ได้ก็คือจะเห็นกรรมวิธีเลยการทำสำหรับแต่ละเมนูจะได้กลิ่นอายของญี่ปุ่นเลยเหมือนเอาญี่ปุ่นมาไว้หน้าปากซอยเราเลยแหละของเราเนี่ยแบ่งเป็น3ส่วนเนาะก็จะมี1ก็คือราเมน2ก็คือจะเป็นเมนูข้าวแล้วก็3ก็คือจะเป็นของทานเล่น side dish ต่างๆนะครับเกือบ 15-20 เมนูได้ครับเมนูขายดีของทางร้านนะครับเมนูแรกก็คือเป็นเมนูทงคตสึราเมงนะครับเป็นราเมงน้ำซุปกระดูกหมูเข้มข้นนะครับเสิร์ฟคู่กับเส้นฮากาตะมีตัวไข่เราเสิร์ฟคู่กับหมูชาชูเมนูที่2นะครับเป็นเมนูซารุราเมนนะครับเป็นหมี่เย็นทานคู่กับซุปปลานะครับก็คือเป็นซุปซารุแต่เส้นของเราเนี่ยมันจะเป็นเส้นอีกแบบหนึ่งเป็นเส้นซารุที่มีความนุ่มพอทานกับน้ำซุปเย็นๆเนี่ยสดชื่นแล้วก็เด็กๆทุกคนเนี่ยสั่งกันแล้วก็สั่งเพิ่มตลอดเลยเมนูที่3เป็นเมนูเด่นอีกเมนูหนึ่งก็คือเกี๊ยวซ่าย่างมันจะเป็นเกี๊ยวซ่าหมูผสมกับไก่ห่อด้วยแป้งสูตรลับเฉพาะของทางร้านลูกค้าเนี่ยกลับมาทานซ้ำบ่อยเพราะว่า1คุณภาพเราได้2ก็คือราคาเราจับต้องได้เหมาะสมกับตัวคุณภาพของสินค้าที่เราคัดสรรมาให้กับลูกค้าสำหรับ เดลิเวอรี ก็คือถ้าเกิดเป็นตัวราเมนเนี่ยเราจะแยกน้ำซุปแล้วก็ตัวเส้นออกจากกันเพราะว่ามันจะได้ไม่อืดเนาะไปถึงเมนูกับลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะนำน้ำซุปเทแล้วก็เข้าไมโครเวฟอุ่นทานได้เลยเหมือนทานที่ร้านเลยตอนนี้ทาง LINE MAN นะครับมีโปรโมชั่นแล้วก็โค้ดส่วนลดให้กับคุณลูกค้าทุกท่านให้เข้าไปเก็บทางแอปพลิเคชันของ LINE MAN ได้สามารถที่จะเอามาใช้กับร้านเอบิสึราเมนได้ทุกสาขาเลยนะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดไม่สะดวกที่จะมานั่งทานที่ร้านนะครับสามารถที่จะเข้าแอปพลิเคชัน LINE MAN นะครับ search คำว่าร้านเอบิสึราเมนสาขาเมืองเอกนะครับสั่งไปถึงบ้านเนี่ยเหมือนกินที่ร้านได้เลยนะครับ